สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ STU นะคะ วันนี้เราก็มาสวัสดีวันตรุษจีนนะคะ ก็ท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อตู้อบแห้งไปฝากคนที่คุณรักนะคะ ก็เชิญได้เลยนะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ตู้อบแห้งแบบสองชั้นค่ะ ตู้อบแห้งขนาดใหญ่ค่ะ แบบ double jumbo โซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็แบบติดโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนะคะ ค่ะตากอะไรก็ตากได้ด้วยตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ STU ขอบพระคุณมากๆนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
我没忘记你，忘记我，连字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
ค่ะ ตู้อบแห้งของเรานะคะก็มีหลายแบบนะคะ ก็ท่านลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้แบบไหนนะคะ 2 ชั้น 1 ชั้นนะคะ ซึ่ง 1 ชั้นเราก็แถมตะแกรงให้ 2 อันเอาไว้แยกตากของคาวของหวานนะคะ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทีมงาน STU เราบริการส่งตู้อบแห้งถึงบ้านค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย